ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีสิงห์สำหรับชาวราศีสิงห์คนดูคลิปนี้ และชาวราศีพิจิก ชาวราศีกุม ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีมิถุน คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศีสิงห์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการคือวันที่ 29 เดือน 6 มิถุนายน 2568 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมด 7 วัน สมการนี้ก็คือ ดาวพฤหัสส่วนรังสีกับดาวทิพย์เซอุสเท่ากับจุดเจ้าตา Ascendant ความหมายจะแปลว่าทำงานร่วมกับผู้อื่น การสร้างสรรค์ที่ประสบความสำเร็จ กิจกรรมที่ก่อให้เกิดโชค อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมัน ทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานเรื่องเงินโอกาสที่ดีๆ 70% นะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ในราศีสิงห์นะครับ ที่ 5 องศาที่ 7 องศาราศีสิงห์ 47 ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้เนี่ย เรามาดูก็คือว่า จุดที่มาสู่รังสีเนี่ย ได้รับอิทธิพลของจุดเจ้าตาจันทร์ เนี่ยความหมายมันก็จะแปลว่า ในเรื่องของการทำงาน ช่วงนั้นคุณอาจจะมีความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการทำงาน หรือคุณอาจจะได้ของบางอย่างที่คุณชื่นชอบ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย ความหมายมันก็จะแปลอย่างหนึ่งก็คือว่า ไฮไลท์เลยนะเอาแบบ จุดที่ผมเห็นก็คือว่า ตัวเนี้ยเขาทำมุมเรียกว่า กับ จุดเจ้าตาอาทิตย์ กับดาวอังคาร ในการโคจรจริงนะช่วงเวลานั้นเนี่ย ใน ความหมายเนี่ยในตำรา Uranian เนี่ย เขาก็จะแปลว่า ประสบความสำเร็จ และมีโชคลาภ จากการประดิษฐ์คิดค้นต่างๆโชคเพราะการทำงานด้วยความเข้มแข็ง การสืบพันธุ์อย่างเป็นสุข กิจกรรม วันแห่งการทำงานด้วยความยินดี แล้วก็แปลว่า งานทางกายที่ประสบความสำเร็จ บุรุษผู้มีความสุข เพราะการงานที่ประสบความสำเร็จของเขา อันนี้ผมอ่านทุกประโยคเลย ที่เขาแปลออกมา คืออันนี้เนี่ยมันเป็นความหมายที่ทางบวกที่ดีแล้วก็ ถ้าเราลงรายละเอียดที่ลึกเข้ามาเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์ก็สวนสีกับ ดาว ทิพฮาเดส ฮาเดสนี่ก็คือคุณอาจจะแบบ เข้าไปแก้ปัญหางาน งานที่ยากๆหรืองานที่คุณแบบ ต้องใช้ความสามารถ และ จุดเจ้าตาจันทร์ก็สวนสีกับดาวทิพโคโนส โคโนสนี่คือการเลื่อนตำแหน่ง สถานภาพที่โดดเด่น ก็คือการแก้ปัญหาคุณเนี่ยอาจจะแบบทำให้งานคุณประสบความสำเร็จ หรือ ในอีกความหมายหนึ่งเนี่ยก็คือว่า ฮาเดสเนี่ยจันทร์ฮาเดสแล้วก็จันทร์ฮาเดสนี่ก็สามารถแปลว่า งานที่คุณทำเนี่ยคุณอาจจะเบื่อหรือว่าคุณต้องแบบ เข้าไปแก้ปัญหาหรือว่าตำแหน่งงานที่คุณมีหรือแปลว่างานเก่าเนี่ย งานเก่าที่ทำงานเก่า ที่คุณอาจจะรู้สึกเบื่อ แล้วคุณได้จันทร์โคโนสเนี่ยก็แปลว่าคุณอาจจะได้งานใหม่ก็ได้ คราวนี้มันก็จะแบ่งแยกไปว่า บางคนทำงานกินเงินเดือนหรือว่าทำงานอยู่ในองค์กรก็คืออาจจะมีการโยกย้ายหรือการปรับเปลี่ยนหน้าที่ แล้วก็มีความสำเร็จที่มากขึ้น ส่วนบางคนอาจจะไม่ได้ทำงานประจำอาจจะแบบ ทำธุรกิจของตัวเราเอง ก็สามารถแปลว่า ช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกแย่ๆ หรือคุณอาจจะแบบ ไม่มีงาน แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณก็ได้งานนี้ก็ได้ก็คือโครโนสโครโนสก็คือสถานภาพที่โดดเด่น หรือ สามารถแปลได้อย่างคือ ฮาเดสเนี่ยก็คือ ก่อนหน้านี้รายได้คุณน้อย พอมาโคโดสเนี่ยก็คืองานที่คุณทำเนี่ยรายได้มากขึ้น แบบนี้ก็ได้นะ ก็คือเหมือนแบบจากแย่มาสู่ดี เหมือนแบบจาก1ไป10อย่างเงี้ย คราวนี้คุณก็ไปประยุกต์กับสิ่งแวดล้อมของคุณแต่ละคน คือแต่ละคนที่ฟังคลิปเนี้ย เรียกว่าไง มันก็จะมีสิ่งแวดล้อมแล้วก็ สภาวะการทำงานหรือว่า เรื่องราวต่างๆที่คนมาฟังคลิปเนี้ยแต่ละคนมันจะแตกต่างกัน คุณก็ไปแบบประยุกต์กับอย่างที่ผมบอกจาก1ไป10อ่ะ คุณก็ดู1ไป10ของคุณเนี่ยมันมีอะไรได้บ้าง อาจจะหมายถึงรายได้หรืออาจจะหมายถึงการแก้ปัญหา ที่ยากๆจากที่มันรู้สึกไม่น่าจะแก้ได้แล้วคุณก็สามารถแก้ได้แบบนี้ก็ได้นะ ก็คือจาก1ไป10คืออันนี้คือผมยกตัวอย่างง่ายๆให้คุณไป เรียกว่าไงไป ประยุกต์แล้วก็ไป เข้ากับสภาวะแวดล้อม ของสิ่งแวดล้อมของคุณ นะแต่ละคนมันจะแตกต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นทิศทางบวก ที่ดีเรื่องของงานเรื่องของเงินโอกาสที่ดีๆ 70% ทีนี้เรามาดู 70% ที่ดีเรื่องความรัก จุดที่มาสู่ราศีคือจุดเจ้าตาจันทร์จันทร์แปลว่าความเป็นแม่ก็ได้ แปลว่าอารมณ์แปลว่าเรื่องของการทำงานของชอบชื่นชอบ แปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ สิ่งหรือว่าอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่ดี อาจจะ มีคนมากดไลค์คุณหรือคนอาจจะแบบมาทักทายคุณ แล้ว จากสภาวะที่เรารู้สึกแย่ๆฮาเดสเนี่ย คุณก็มาโคโนสอย่างที่ผมบอกจาก1มา10จันทร์ก็คือเรื่องของอารมณ์ความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะแบบว่า ผิดหวัง จากความรัก ฮาเดสแล้วช่วงนั้นคุณอาจจะรู้สึกใจฟูเพราะคุณได้ดาวทิพย์โคโนส จันทร์ก็คืออารมณ์คุณรู้สึกดีขึ้น อันเนี้ย หรือบางคนอาจจะแบบว่า ไม่เข้าใจกันกับคนที่คุณคุยอยู่ คุณอาจจะมองเขาในแง่ลบพอถึงช่วงนั้นคุณอาจจะแบบอ๋อเข้าใจละ ที่เป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้หรือ บางคนอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันเรื่อง ทะเลาะกันพอถึงช่วงนั้นอาจจะแบบเข้าใจกันแบบเหมือน เรียกว่าไงเข้าใจหัวอกแล้วก็ ให้อภัยอย่างนี้ก็ได้หรือแบบ เป็นลักษณะของ ความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นกว่าเก่า อันนี้ก็จะเป็น 70% ที่ดีเรื่องความรัก คราวนี้เนี่ย ดาวจะมี2ด้านแต่ผมจะอธิบายด้านลบ 30% ของงานเงินที่มันแย่ๆ ถ้าแย่ๆเลยนะ จุดที่มา004ตรงนี้ก็คืออิทธิพลจุดเจ้าตาจันทร์ แปลว่างานที่คุณทำงานอยู่ช่วงนั้นเนี่ย คุณอาจจะเจองานที่ต้องเข้าไปแก้ปัญหา ฮาเดสเนี่ยก็คือแบบ สิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้ทำแต่คุณต้องเข้าไปแก้ แล้วก็เป็นการแก้เยอะด้วยโคโนสก็คือแก้มากเพื่อให้มันประสบความสำเร็จ แล้วก็อาจจะทำให้คุณเหนื่อย หรือแบบว่า เจอการต่อรองแบบ อะไรที่มันรู้สึก เหมือนคุณอยากได้ให้มันได้100อ่ะแต่มันไม่ได้100อ่ะ มันอาจจะมีตัวที่แบบมาบั่นทอน ฮาเดสนี่ก็คือถ้าด้านลบก็คือ คุณอาจจะได้แค่80เต็ม100อะไรประมาณนี้ เหมือนคุณอาจจะแบบขายของเงี้ย คุณตั้งราคาแบบ 10,000 บาท คุณเคยทำงาน10ชิ้น10,000พอถึงช่วงนั้นคุณอาจจะได้แบบ10ชิ้น แต่อาจจะโดนต่อเหลือ 8,000 เพราะว่าก็อาจจะไม่มีเงินมาจ้างเราแบบนี้ก็ได้ก็คือเป็น สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันน่าเบื่อแต่คุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างก็คือ ด้านลบ 30% ของงานเงินที่มันแย่ๆ คราวนี้เนี่ย ถ้าเป็น 30% ความรักที่มันแย่ๆเนี่ย ก็แปลว่าสิ่งที่คุณคาดหวัง ความรู้สึก ที่มัน เช่น เดี๋ยวเราต้อง สุดสัปดาห์นี้ได้เจอกันได้ นัดทานข้าวไปเที่ยวกันพอถึงช่วงนั้นคุณอาจจะแบบว่า ไม่ได้ เจอเลื่อนนัดแบบนี้ก็ได้ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบ อาจจะแบบเซ็งๆน่าเบื่ออาจจะไม่พอใจบอก ฉันไม่ไปละฉันไม่สนใจเธอฉันอยากเลิกเธอ ไม่สนใจแต่เขาอาจจะเลิกคุณจริงๆเนี่ย คุณก็จะแบบรู้ไงไม่เท่ารู้งี้ใช่ไหม รู้งี้ไม่น่าพูดไปดีกว่าคือถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่เขาอาจจะยังไม่อยากมาทานข้าวกับคุณ ไม่อยากไปเที่ยวคุณ อาจจะเลื่อนไปอีกอาทิตย์นึงคุณอาจจะแบบ โอเคไม่เป็นไรอาทิตย์หน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะมัน เรียกว่าไงแบบว่า เรียกว่าแบบว่า มันไม่มีประโยชน์ไงที่เราจะแบบไม่ได้เธอต้องมาเที่ยวฉันมาทานข้าวด้วยกัน เราไปบังคับจิตใจเขาไม่ได้อะ เพราะว่า ถ้าทำอย่างนั้นมันจะยิ่งแบบเป็นผลแย่ๆ คุณต้องทำใจแล้วก็หายใจลึก โอเคอาทิตย์หน้าได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบ ใจดีสู้เสือแบบเหมือนแบบ ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมาถึงอาทิตย์หน้าอยู่ดีใช่ไหม ยังไงมันก็ บางเวลามันก็ต้องแบบเดินไปข้างหน้า คุณก็แบบใจเย็นๆได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีเราก็ต้องแบบ ใจเย็นๆ แต่เข้าใจว่าช่วงนั้นบางคนมันอารมณ์มันไม่เย็นไง คืออันนี้ผมก็เลยมาเตือนเดี๋ยวดาวมันก็ผ่านไป โครงสร้างดาวแย่ๆก็ผ่านไปแล้วก็มีดาวดีๆโคจรเข้ามา มันก็เหมือนฝนนะฝนตกหนัก นี่ไงฝนตกมันก็ต้องหยุด ใช่ไหมเหมือนแดดร้อนอ่ะเดี๋ยวแดดมันก็ต้องไม่ร้อนมันก็ต้องมืด อย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรที่มันจะแย่ตลอดไป แล้วก็มันก็ไม่มีอะไรที่มันจะดีตลอดไป นะ อันนี้ผมก็เลยมาเตือน อันนี้ก็คือ 30% ของ ความรักที่มันแย่ๆ คราวนี้ ใครดูคลิปครั้งแรกฟังอาจจะไม่รู้เรื่องใครดูครั้งแรกฟังหลายรอบ สำหรับคนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกผมมี2ช่องนะช่องแรก Uranian 100 บาท ช่องที่2 Uranian Line 80 บาท คุณเป็นสมาชิก2ช่องคุณ add ไลน์มาผมหาจุดเจ้าตาฟรี มูลค่า444 บาท คุณจะได้รู้ว่าจุดเจ้าตาอยู่ตรงไหนเพราะมันเป็นของคุณแน่นอน 1,000,000% มาจากวันเดือนปีเกิดของคุณ นะ แล้วก็ได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้า30 วันขึ้นไประหว่างดูคลิปไม่มีโฆษณา คลิปทั้ง2ช่องจะไม่ตรงกันนะ เป็นคนละวันแล้วก็ใครใช้ iPhone ไม่เห็นปุ่มสมัครก็ทักมาได้ ใครทำไม่เป็นเห็นปุ่มสมัครก็ทักมาในไลน์ผมได้ ก็ขอบคุณสมาชิกไม่มีสมาชิกผมไม่ได้มาทำคลิปแน่นอน คือช่วงนี้บางทีไม่ค่อยมีเวลาแบบเหนื่อย เราก็จะพักผ่อนมั่งอะไรประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ คุณคือผู้สร้างสรรค์ คลิปพร้อมไปกับผม คราวนี้เรามาสรุปคลิปนี้กัน เรามาดูนะครับดาวพฤหัสพฤหัสนี่คือความสำเร็จโชคลาภ คือดาวพฤหัสในดวง Uranian ผมอ่านให้ฟังความหมายมันจะแปลว่า ความรู้สึกชื่นบานนะครับความพึงพอใจ โชคลาภเงิน ความสำเร็จ ความหมายทั่วไปแปลว่าความสุขบุญกุศลการขยายตัวความสมบูรณ์เงินทองความหวังดีความกรุณาคุณความดีโชคลาภใหญ่ ความหมายของดวง Uranian ในดาวพฤหัสแปลได้อย่างนี้ แต่นี้ดาวพฤหัสเนี่ยเขาทำมุมกับเมริเดียนเมริเดียนก็คือตำแหน่งหน้าที่การงาน แล้วก็เป็นมันคือจิตวิญญาณของตัวเรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะแปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของ เงินก้อนใหญ่เข้ามามีโชคใหญ่เข้ามา มีเรื่องของการงานที่ประสบความสำเร็จ คือมันเป็นความหมายที่ดีอ่ะเรียกว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถแปลได้อย่างนี้อีกก็คือว่ามันจะมาเจอกับ ดาวพุธส่วนราศีกับดาวอาทิตย์แอมเมตอส แปลว่าอาจจะหมายถึงในเรื่องของ มันแปลได้อย่างนี้นะ สำรวมความคิดทุ่มเทให้กับบางสิ่งบางอย่าง จนได้รับความสำเร็จ การสำรวมความคิด ที่ก่อให้เกิดโชคลาภ อันนี้คือผมอ่านจากตำราที่เขาแปลมาเลยนะ คือ อันนี้ก็คือดี แล้วก็สามารถแปลว่าการใช้ความคิดอย่างจริงจัง หรือภายในวงจำกัด ผู้มีความคิดอันลึกซึ้ง คือแอมเมตอเนี่ยมันคือ การหมุนการเข้ามาความหมายเราที่แอมเมตอแล้วก็แปลว่าต้นตอวัตถุดิบ อาจจะหมายถึงประสบการณ์ที่คุณมีแล้วก็ความสามารถ โดดเด่นของตัวเราเนี่ย ซึ่งอันนี้มันเป็นทิศทางที่ดีที่เรา มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความสำเร็จ ที่เกิดขึ้น ใช้ได้เลย นะ แล้วก็ถ้าลงรายละเอียดที่ลึกเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ย การโคจรอยู่ที่4องศาราศีกรกฎ27 กรกฎาคม ตรงนี้มันก็ได้รับ อิทธิพลของดาวศุกร์ในราศีพฤษภ ก็คือ เหมือนดาวศุกร์ ก็คือเรื่องของเงิน แปลว่าเงินเรื่องของความรักด้วยก็ได้ความรักที่พัฒนาเติบโตมากขึ้น แล้วก็เงินก้อนใหญ่หรือว่าเงิน คำว่าก้อนใหญ่แต่ละคนไม่มันแตกต่างกันนะบางคนได้1,000ก็ถือว่าใหญ่ละบางคนแบบ100,000ก็บอกไม่ใหญ่ บางคน1,000,000ก็บอกธรรมดาอย่างเงี้ย ทีนี้มันอยู่ที่อาชีพของคุณนะครับ ทีนี้ เราก็มาดูนี้ ดาวทิพย์เซอุสเนี่ยคือผลผลิตทิศทาง ทีนี้ เรามาดู Ascendant Ascendant นี่ก็คือสิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวเรา สิ่งแวดล้อม Ascendant เนี่ยก็ทำมุมกับจุดเจ้าตาโหนดกับ จุดเจ้าตาเมริเดียนอันนี้ก็แปลว่าการผูกพัน ทางจิตก็แปลว่า คุณได้รับ เหมือนแบบถ้าเราได้งานเนี่ยก็คือคนที่เขาเอางานมาให้เราเขาเชื่อมั่นเรา หรือแบบ ความสัมพันธ์ในเรื่องความรักก็คือ เขารู้สึกดีกับคุณเขาเลยอยากมาคุยกับคุณ แบบนี้ ทีนี้เราเอาสมการ2ตัวมารวมกัน อันนี้ก็คือ ดาวพฤหัสสุรังสีกับ ดาวทิพย์เซอุส center ตรงกลางเรียกสุรังสีหรือภาษาอังกฤษจุด midpoint เนี่ยมันเจอจุดเจ้าตาจันทร์ ตรงนี้เนี่ย ความหมายจะแปลว่า กิจกรรมที่ก่อให้เกิดความสุข คือ พฤหัสเซอุสเนี่ยมันแปลว่าการสร้างสรรค์ที่ประสบความสำเร็จกิจกรรมที่ก่อให้เกิดโชค แล้วก็ มาเจอกับจุดเจ้าตาจันทร์ ซึ่งจันทร์เนี่ยมันก็แปลว่าเรื่องการทำงาน ก็แปลว่ากิจกรรมที่ก่อให้เกิดโชค กิจกรรมที่ก่อให้เกิดโชคจากการทำงานเนี่ย จะทำให้คุณมีโอกาสที่คุณอาจจะมีเรื่องของความสำเร็จ หรือคุณอาจจะได้ของที่คุณชื่นชอบ แล้วก็ คราวนี้เราทำ อันนี้คือดีนะคือจันทร์เนี่ย ได้แบบที่คุณไม่ได้คาดคิดเพราะว่าจันทร์เนี่ยมันอยู่29องศาราศีสิงห์36ลิบดา ได้อิทธิพลของดาวเนปจูนเนปจูนก็คือหมอกควันแก๊สสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดอาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อ โลกออนไลน์เรื่องต่างประเทศสิ่งที่คุณ อาจจะได้งานโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดหรือคุณอาจจะได้ความรักจากโลกออนไลน์ไซเบอร์สิ่งที่คุณคิดว่า ก็อาจจะไม่ติดต่อแล้วก็อาจจะมาติดต่อคุณ โดยที่ว่าคุณอาจจะไม่ได้คาดคิด แล้วก็ คราวนี้เราสมการ3ตัว A บวก B ลบ C A คือดาวพฤหัส B เนี่ยก็คือดาวทิพเซอุส C เนี่ยก็คือจุดเจ้าตา Ascendant ภาษาอังกฤษเรียก sensitive point ภาษาไทยเรียกจุดอิทธิพลตรงนี้มาเจออะไร ตัวนี้ก็มาเจอกับ ตัวนี้ดาวเสาร์ศูนย์ราศีกับดาวยูเรนัสเสาร์เนี่ยก็คือ ราศีมังกรก็คือแคปริคอนแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลใช่ไหม ตรงนี้มันก็สามารถที่แปลว่า กิจกรรม ที่มีข้อจำกัด ที่ได้แบบมาฉับพลันอาจจะหมายถึง คุณอาจจะได้เงินเก่าแบบที่คุณไม่ได้คาดคิด หรือคุณอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่ แบบที่คุณแบบไม่ได้คาดคิดคาดหวัง ตรงนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็อาจจะหมายถึง คนที่มาคุยกับคุณอาจจะเป็นคนที่มีข้อจำกัด เช่นอายุมากคุณน้อยกว่าคุณเลยคุณจนกว่าคุณชายและชายหญิงหญิงหรือว่าชาวต่างชาติต่างเชื้อชาติศาสนาอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะแบบประหลาดใจ แล้วก็มาแบบรวดเร็ว ซึ่งอันนี้มัน ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งจุดอิทธิพลอีกจุดหนึ่งนี้ก็มาเจอกับจุดเจ้าตา จันทร์เนี่ยจันทร์กับ Ascendant อีกอย่างที่ผมบอกอะ ตรงนี้ สามารถที่แปลว่า ในตำราเนี่ยเขาจะแปลว่า โชคดีร่วมกับผู้คุ้นเคย โชคลาภในสังคมของบุคคลทั้งหลาย การคุ้นเคยกับสตรีที่น่ารื่นรมย์คือสตรีเนี่ยเป็นผู้ชายก็ได้แต่ว่าสตรีมันมาจากจุดเจ้าตาจันทร์จันทร์เนี่ยแปลว่าผู้หญิง คือตรงนี้มันเป็น ทิศทางที่ดีแปลว่าเรื่องของความสำเร็จ การคบหาสมาคมกับบุคคลสิ่งแวดล้อมที่ใกล้ชิด ก็คือใครอ่ะก็คือคนเอางานให้คุณใครอ่ะคนที่มีความรักความสัมพันธ์เรื่องความรัก เนี่ยทางการงานความรัก ก็ คลิปนี้ก็ฟังหลายรอบนะครับสำหรับคนที่กดติดตามกดไลค์ผมขอให้คุณประสบความสำเร็จการกดไลค์มันทำให้คลิปผมคนเห็นเยอะ ผมจะได้มาทำคลิปเร็วไง ใครดูไม่กดไลค์ ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ใครกดไลค์ผมขอให้คุณ มีโชคทางด้าน การงานการเงินแล้วก็ความรักตลอดทั้งปีเลย ก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้พลังที่ดีสถิตอยู่กับทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายนะครับ ความยากลำบากไปได้ มีเงินเต็มกระเป๋ามีการงานที่มั่นคง มีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความรักที่หวานชื่น แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆนะครับแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ